ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ก็ไม่เคยรู้มันเป็นเมื่อไร ทำไมต้องเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่รู้ประมาณว่าดี เก็บอาการไม่เพียงพอปฏิปต่อคงไม่ทันควบคุมไม่ไหว อย่างนี้ทุกทีไป ไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มันใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยมันไหวหวั่นไหวเหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมันจังเลยอยากหายใจ ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยกวนจิตใจ ไม่เคยได้ถามเธอคิดเช่นไร รู้สึกอะไรอย่างนี้ใกล้กันที่ไรมันรักทุกที มันเก็บอาการไม่คือพอปฏิปต่อคงไม่ทันควบคุมไม่ไหว อย่างนี้ทุกทีไป ไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มันใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยมันไหวหวั่นไหวเหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมันจังเลยอยากหายใจ ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอ กวนจิตใจ อย่างนี้ทุกที่ไปไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มันใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วตอนนี้ ฉันตัวๆและมือไม้สั่น มันล่องลอยไว้วันไม่เหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมัน อยากหายใจ ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยพูดถึง เธอ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่